สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแจงค่ะ
ค่ะคุณแจงตอนนี้ทำงานหรือนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะคุณแจงตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N4
N4 นะคะค่ะอยากให้คุณแจงเล่าถึงความรู้สึกหรือความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ค่ะก็เพิ่งเคยเรียนกับอาจารย์คอร์สนี้เป็นคอร์สแรกนะคะ แล้วก็ความจริงแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยมีพื้นฐานดีเท่าไหร่ แต่พอมาได้เรียนกับอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่า พัฒนาขึ้นนะคะ อาจารย์สอนแล้วทำให้รู้สึกว่า อยากจะกลับไปทบทวนแล้วก็อยากจะกลับไปพัฒนาความรู้ความสามารถทางภาษาของตัวเองค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็สอนสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนจากการเรียน ที่อื่นนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ให้สิ่งที่สามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือว่าสิ่งที่สามารถนำไปใช้จริงได้ค่ะ ก็รู้สึกว่าการได้เรียนคอร์สนี้กับอาจารย์เป็นประโยชน์มากค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังสนใจที่จะเรียนคอร์สต่อๆไปค่ะ
ค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะคุณแจง
ก็ไม่เครียดนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ไม่กดดันนะคะ ไม่ได้แบบถามจี้เป็นตัวคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าไม่เครียดมาก แต่ว่าก็การบ้านเยอะค่ะ ค่ะ
เหนื่อยไหมคะการบ้านเยอะ
ก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่าทำงานด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
ค่ะ คุณแจงอยากจะฝากบอกอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อาจารย์ก็ สอนดีมากนะคะ ก็อยากให้มี อาจารย์สอนต่อๆไปค่ะ แล้วก็อยากให้ อะไรนะคะยังอาจจะเป็นแบบขยายสถานที่เรียนอะไรเงี้ยให้กว้างขวางขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่านักเรียนของอาจารย์เยอะเยอะนะคะ ไม่ใช่น้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอาจารย์สอนดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแจงคะ
ค่ะขอบคุณ